ครูอัซมิงครับวันนี้เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศการเลี้ยง ปิดภาคเรียนที่1ของบ้านอินทนิลนะครับซึ่งวันนี้ ก็เป็นวันสุดท้ายของการเรียนภาคเรียนที่1ปีการศึกษา2568โรงเรียนบ้านอินทนิล ฝั่งนี้จะเป็นของชั้นป .6 เดี๋ยวมาดูมีอะไรบ้างนี่ เพียบเลยวันนี้อิ่มแน่นอนนะครับนี่ไม่ใช่ร้านค้าอันนี้เป็นการเลี้ยง ปิดภาคเรียนที่1ของบ้านอินทนิล นู่นนั่งรออยู่แล้ว อันนี้นั่งรอนะครับนั่งรออาหาร ตอนนี้พร้อมที่จะเสิร์ฟนะครับพร้อมที่จะเสิร์ฟแล้ว เดี๋ยวเราไปส่องตามกลุ่มว่ามีอะไรบ้าง
ไม่ธรรมดา โรงเรียนบ้านอินทนิล
ก็เป็นธรรมเนียมของโรงเรียนบ้านอินทนิลนะครับก็ วันสุดท้ายของการเรียนนะตั้งภาคเรียนที่1และภาคเรียนที่2จะมีการเลี้ยงปิดภาคเรียนที่1นะครับ ของโรงเรียนบ้านอินทนิล ตั้งแต่อนุบาลถึงป .6 เลยนะครับ ปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งก็เดี๋ยวจะพาไปส่องแต่ละชั้นนะครับว่าเขา มีอะไรกินบ้าง อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของป .6 นะป .6 เดี๋ยวจะพาไปดูข้างบนป .5 ป .4 ป .5 อยู่ข้างบน
หัวเราดังก้องในหัวใจ วันนี้ปิดเทอมแล้วใช่ไหม เก็บความสุขไว้ในวันลาจากปิดเทอมแล้วนะเจอกันใหม่เทอมหน้า วันนี้มีรอยยิ้มมีความสุขเต็มตา นักเรียนอิ่มเอมใจอาหารอร่อยไม่ธรรมดา โรงเรียนบ้านอินทนิล โรงเรียนบ้านอินทนิลยิ้มละไม เสียงหัวเราดังก้องในหัวใจ วันนี้ปิดเทอมแล้วใช่ไหม เก็บความสุขไว้ในวันลาจากปิดเทอมแล้วนะเจอกันใหม่เทอมหน้า วันนี้มีรอยยิ้มมีความสุขเต็มตา นักเรียนอิ่มเอมใจอาหารอร่อยไม่ธรรมดา โรงเรียนบ้านอินทนิล โรงเรียนบ้านอินทนิลยิ้มละไม เสียงหัวเราะดังก้องในหัวใจ วันนี้ปิดเทอมแล้วใช่ไหม เก็บความสุขไว้ในวันลาจากปิดเทอมแล้วนะ เจอกันใหม่เทอมหน้า วันนี้มีรอยยิ้ม มีความสุขเต็มตา นักเรียนอิ่มเอมใจอาหารอร่อยไม่ธรรมดา โรงเรียนบ้านอินทนิล
อร่อยไหมอร่อยไหม เฮ้ยอร่อยอร่อยไหม
วันนี้มาเลี้ยง ปิดเทอมภาคเรียนที่1โรงเรียนบ้านอินทนิล ประจำปี 2568 วันนี้พาคุณครูแล้วก็นักเรียนที่เป็นนักกีฬา นี่เต็มโต๊ะเต็มโต๊ะ วันนี้เราเอาให้หนักกว่าละเจ๊งไปเลย <laughs> เอาให้ร้านให้เจ๊งไปเลยวันนี้ <laughs> เรากินให้เยอะ ว่ากินให้ร้านเจ๊งไปเลยวันนี้ <laughs> จะเจ๊งไหมเนี่ย
โรงเรียนบ้านอินทนิลยิ้มละไม เสียงหัวเราะดังก้องในหัวใจ วันนี้ปิดเทอมแล้วใช่ไหม เก็บความสุขไว้ในวันลาจากปิดเทอมแล้วนะ เจอกันใหม่เทอมหน้า วันนี้มีรอยยิ้ม มีความสุขเต็มตา นักเรียนอิ่มเอมใจอาหารอร่อยไม่ธรรมดา โรงเรียนบ้านอินทนิล